เตรียมใจให้พร้อมเพราะดวงดาวในสัปดาห์นี้เต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลงและโอกาสที่อาจทำให้คุณตื่นเต้นหรือกังวล แต่ลองคิดดูสิถ้าดวงชะตาเป็นเพียงแนวทางสำหรับชีวิตเราแล้วทำไมบางคนถึงเชื่อมั่นในคำทำนายเหล่านี้มากมาย จนกลายเป็นส่วนหนึ่งของการตัดสินใจประจำวัน นี่คือดวงรายสัปดาห์สำหรับวันที่ 19 ถึง 25 ตุลาคม 2568 โดยผู้เขียนปุสาคโมที่จะนำคุณไปสำรวจความเป็นไปของแต่ละราศีอย่างละเอียด และนี้แหละคือจุดที่หลายคนมักพลาด การอ่านดวงอาจไม่ใช่แค่ความเชื่อแต่เป็นเครื่องมือในการสะท้อนตัวเองได้เยี่ยม แต่มาดูกันเลยดีกว่า หาว่าแต่ละราศีจะเผชิญกับอะไรบ้างในช่วงนี้และอย่าลืมแม้คำทำนายจะบอกอะไร แต่สุดท้ายแล้วการกระทำของเราก็เป็นตัวตัดสินชะตาชีวิตเอง สำหรับราศีเมษ ลัคนา ละ ในสัปดาห์นี้คุณอาจพบว่าตัวเองดึงดูดผู้คนในเครื่องแบบเช่นทหารหรือนักมวยที่เข้ามาใกล้ชิด ด้วยความสนใจซึ่งอาจเป็นเพราะความกล้าหาญและความมีชีวิตชีวาของคุณเองที่เป็นเสน่ห์ดึงดูดใจเช่นเดียวกับตัวละครในหนังที่กล้าบุกทะลวงอุปสรรคทำให้คนอื่นอยากช่วยเหลือหรือร่วมงานด้วยแต่ระวังด้วยนะเพราะโชคชะตาอาจนำมาซึ่งผลประโยชน์ที่มาจากความผิดพลาดของฝ่ายตรงข้ามหรือเรียกว่าฟลุกๆที่ทำให้คุณได้กำไรโดยไม่คาดคิดเช่นการเจรจาธุรกิจที่ฝ่ายอื่นประเมินสถานการณ์ผิดอย่างไรก็ตามจุดสำคัญคือการพูดคุยที่ไม่คิดรอบคอบอาจทำให้คุณเสียเปรียบดังนั้นอย่าคิดว่าตัวเองหรือเพื่อนฝูงฉลาดกว่าคนอื่นเสมอไปเพราะอาจนำไปสู่ความผิดหวังและนี่แหละคือส่วนที่หลายคนมักไม่ใส่ใจการศึกษาพฤติกรรมของเพื่อนใหม่ๆอย่างละเอียดก่อนตัดสินใจเชื่อมั่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่าขอให้เพื่อนทำหน้าที่ส่วนตัวเพราะเขาอาจหายตัวไปอย่างรวดเร็วเหมือนสายลมไม่เหลือแม้แต่ข่าวคราวตัวอย่างเช่นหากคุณขอให้เพื่อนช่วยงานส่วนตัวในช่วงนี้เขาอาจปฏิเสธหรือหลบเลี่ยงเพื่อรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับคุณ ส่วนราศีพฤษภลัคนาและสัปดาห์นี้คุณอาจประสบปัญหาสุขภาพฉับพลันเช่นเจ็บป่วยหรือข่าวร้ายที่มาถึงกระทันหันแต่อย่ากังวลเพราะไม่ได้เกี่ยวกับอุบัติเหตุใหญ่แต่มาจากความร้อนในร่างกายซึ่งอาจแสดงอาการเป็นไข้หรืออักเสบ ในอวัยวะบางส่วนเหมือนกับการที่ร่างกายเตือนให้เราพักผ่อนและดูแลตัวเองมากขึ้น ดังนั้นตรวจสอบระบบไฟฟ้าและแหล่งความร้อนในบ้านให้ดีเช่นตู้เย็นหรือเตาไฟที่อาจบกพร่องนอกจากนี้ความขัดแย้งกับเพศตรงข้ามที่เคยเกิดขึ้นอาจกลับมาอีกครั้งทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจแต่ด้านดีคือชีวิตคุณจะเต็มไปด้วย ความคิดสร้างสรรค์เช่นการคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆที่ทำให้ชีวิตง่ายขึ้นเช่นแอปพลิเคชันที่ช่วยจัดการงานประจำวันได้สะดวกสบายยิ่งขึ้นและนี่คือจุดที่หลายคนมองข้ามดาวอังคาร และดาวอาทิตย์หนึ่งที่โคจรในเรือนอริอาจนำมาซึ่งความขัดแย้งกับญาติพี่น้องหรือคู่ครอง ดังนั้นพยายามสื่อสารอย่างสงบเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาที่ไม่จำเป็นแต่คำถามที่น่าสนใจคือถ้าดาวดวงนี้สามารถควบคุมชีวิตได้จริงๆแล้วทำไมเราถึงยังต้องพึ่งพาตัวเองในการแก้ไขสถานการณ์หลักลองแบ่งปันความเห็นของคุณในคอมเมนต์ดูสิ ราศีเมถุน ลัคนา และในสัปดาห์นี้คุณควรระวังบทบาทใหม่ๆ ที่เข้ามาในชีวิตเช่นการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเล็กน้อย อาจทำให้คุณมีศัตรูเพิ่มขึ้น เพราะการตั้งกฎเกณฑ์ที่เข้มงวดโดยไม่ยืดหยุ่น อาจถูกมองว่าเป็นการกดดัน เช่น ในที่ทำงานที่คุณกำหนดกฎเคร่งครัดจนเพื่อนร่วมงานรู้สึกไม่สบายใจ แต่ในทางกลับกันคุณจะเข้ากับผู้ใหญ่ หรือครูอาจารย์ได้ดีและอาจได้รับความช่วยเหลือจากพวกเขาในการงานหรือโชคลาภเช่นการที่อาจารย์แนะนำโอกาสใหม่ๆ ให้คุณด้านการเงินก็สดใสมากทำให้คุณใช้จ่ายได้เพิ่มขึ้นแต่ระวังการเดินทางไกลที่มักเก ยื่อกับงานมากกว่าพักผ่อนและแม้คุณจะลาพักก็ยังมีเจ้านายถามไถ่เรื่องงานอยู่ดีเหมือนกับว่าโลกธุรกิจไม่เคยหยุดหย่อนเลย และนี่คือส่วนที่หลายคนมักพลาด การรักษาสมดุลระหว่างงานและชีวิตส่วนตัวเพื่อไม่ให้ความเครียดบานปลาย แต่ถ้าดวงชะตาบอกว่า เราไม่อาจหลีกเลี่ยงได้จริง ๆ แล้ว เราควรเชื่อหรือแก้ไขด้วยพลังตัวเองล่ะ แบ่งปันความคิดเห็นของคุณได้เลยในส่วนคอมเมนต์ สำหรับราศีกรกฎ ลัคนา ลัคสัปดาห์นี้คุณจะดำเนินชีวิตอย่างรอบคอบและสุขุม จากบทเรียนในอดีตที่ช่วยให้คุณเติบโตขึ้นไม่เหมาะที่จะเดินทางกับคนรักที่ไม่ใช่ญาติสนิทเพียงลำพัง เพราะอาจเกิดความเข้าใจผิดและหลีกเลี่ยงสถานที่เสี่ยงเช่น ริมตลิ่ง หรือถ้ำที่อาจเกิดอุบัติเหตุง่ายๆ เช่นดินถล่ม หรือตกหินนอกจากนี้อย่าฝากทรัพย์สินสำคัญเช่นที่ดิน หรือทรัพยากรจากดิน เพราะผู้รับฝากอาจทำเสียหายหรือยึดเป็นของตัวเองทำให้คุณและครอบครัวเดือดร้อน เช่นการฝากผลผลิตทางการเกษตรที่ถูกขายทอดตลาดโดยผู้รับฝากอย่างไรก็ตามนอก หาที่การงานของคุณจะสูงขึ้น เพราะมีผู้ใหญ่สนับสนุนอย่างมากในช่วงนี้แต่ระวังความเสี่ยงเหล่านี้เพื่อความปลอดภัย และนี่คือจุดที่หลายคนมักไม่ประเมิน การเรียนรู้จากอดีตเพื่อสร้างอนาคตที่ดีกว่าแต่ถ้าดวงทำนายบอกถึงความเสี่ยงแล้วทำไมบางคนถึงยังเสี่ยงโชคอยู่ล่ะ ลองอภิปรายในคอมเมนต์เพื่อแลกเปลี่ยนมุมมอง ราศีสิงห์ ลัคนา และสัปดาห์นี้คุณจะชอบอยู่กับเพื่อนฝูง หรือกลุ่มสังคม ที่มีโอกาสนำลาภมาให้เช่น การเข้าร่วมอีเวนท์ที่เปิดโอกาสทางธุรกิจ จะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย ในการเดินทางหรือคู่ครอง ซึ่งอาจส่งผลต่ออนาคตของคุณอย่างมาก เช่น การพบคนรักใหม่ ที่เปลี่ยนชีวิตไปอย่างสิ้นเชิงนอกจากนี้คุณอาจได้ทำงานเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ หรือสิ่งของโบราณ เช่น การเป็นภัณฑารักษ์ หรือนักสะสม แต่ระวังเอกสารและสัญญาเพราะอาจผิดกฎ หรือถูกปรับโดยไม่ตั้งใจ และถ้าบริวารขอลาพักร้อนนานเขาอาจลาออกกระทันหัน ทำให้คุณไม่พร้อมรับมือแล พนี่คือส่วนที่หลายคนมักมองข้าม การเตรียมตัวรับมือกับการเปลี่ยนแปลงในชีวิตแต่ถ้ามันเป็นความน่าสนใจที่อาจนำมา ซึ่งโอกาสใหม่แล้วทำไมเราถึงต้องกลัวล่ะ แบ่งปันประสบการณ์ของคุณในคอมเมนต์สิ ราศีกันย์ ลัคนา และสัปดาห์นี้ลาภต่างๆ จะทยอยมาอย่างต่อเนื่อง ลาภเล็กนำมาซึ่งลาภใหญ่ดังนั้นอย่าดูหมิ่นโชคดีของตัวเอง เช่น การได้รับโบนัสเล็กน้อย ที่นำไปสู่ธุรกิจใหญ่ ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับกฎหมาย หรือการศึกษาจะได้กำไรดีแต่ใช้จ่ายอย่างระมัดระวังเพราะอาจใช้เงินอนาคตมาใช้ปัจจุบัน เช่นการซื้อของฟุ่มเฟือย ที่ไม่ได้จำเป็นจริงๆ นอกจากนี้บริวารอาจดื้อรั้น หรือไม่ช่วยเหลือเท่าที่ควรการสอบหรือเลื่อนตำแหน่งจะได้รายได้ดีและคุณจะเข้าใจเพื่อนมนุษย์ลึกซึ้งขึ้นความรักก็เป็นเรื่องที่คุณควบคุมเองแต่ระวังการ ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยและนี่คือจุดที่หลายคนมักพลาด การรู้จักขอบเขต ในการใช้จ่ายเพื่อสุขภาพทางการเงิน แต่ถ้าดวงชะตานำลาภมาให้เราควรฉลองหรือเก็บออมหลัก ลองอภิปรายในคอมเมนต์ Advertisement ราศีตุลลัคนา และสัปดาห์นี้ร่างกายแข็งแรงแต่หน้าตาหม่นหมองดาวอาทิตย์ 1 อับแสงในราศีของคุณผู้คนในสังคมอาจไม่ให้เกียรติเท่าที่ควรแต่ญาติพี่น้อง จะสนับสนุนการงานของคุณการเจรจาหารายได้จะทำได้ดีเช่นการต่อรองราคาในธุรกิจแต่หลีกเลี่ยงร้านอาหารหรูหราหรือห้างที่มีพนักงานดูถูกเพราะแม้คุณจะร่ำรวยก็อาจเจอปัญหาเช่นนี้ไม่เหมาะทำสิ่งไม่สมฐานะและระวังชาวต่างชาติเช่นการหลอกลวงจากคนต่างภาษาและนี่คือส่วนที่หลายคนมักไม่ใส่ใจการรักษามารยาทและความเคารพในสังคมแต่ถ้าดวงบอกว่าผู้คนไม่ให้เกียรติแล้ว เราควรปรับตัวเองหรือยืนหยัดในตัวตนหลักแบ่งปันมุมมองของคุณในคอมเมนต์ ราศีพิจิก ลัคนา และสัปดาห์นี้ไม่เหมาะขยายงานเพราะดาวอาทิตย์ 1 อับแสงการงานอาจติดขัด หรือไม่ราบรื่น และกำลังวังชาอาจไม่พอสำหรับงานหนักแต่โอกาส ในการได้เริ่มนวัตกรรมใหม่ๆ ที่ไม่เคยมีใครทำอาจเป็นทางออกที่ดีเช่น การคิดค้นผลิตภัณฑ์สมัยใหม่สำหรับธุรกิจอย่างไรก็ตามหลีกเลี่ยงงานหนักเพราะอาจป่วยง่าย และหน้าที่รับผิดชอบอาจทำให้อ่อนแรง ไม่ควรทำงานกับราชการและนี่คือจุดที่หลายคนมักพลาด การพักผ่อนเพื่อฟื้นฟูพลังงานแต่ถ้าดวงชะตาบอกถึงอุปสรรคเราควรต่อสู้หรือหันไปทางใหม่ล่ะ ลองอภิปรายในคอมเมนต์สิ ราศีธนู ลัคนา และสัปดาห์นี้คุณอาจสูญเสียความสามารถในการดำเนินชีวิตบางอย่างเช่น การเปลี่ยนตำแหน่งงาน ที่ไม่พึงพอใจ แต่อย่างชั่วคราวเท่านั้นการติดต่อสื่อสารหรือประชาสัมพันธ์อาจไม่สำเร็จ หรือคำพูดอาจนำเดือดร้อนมาให้เช่นการพูดพล่อยที่ก่อปัญหาในที่ทำงานการเจรจาต่อรองมักล้มเหลว และอย่าคำแนะนำใครเพราะอาจไม่เหมาะสมระวังศัตรูจากไกลที่ล่อลวงให้ผิดและนี่คือส่วนที่หลายคนมักไม่ประเมินการคิดก่อนพูดเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาแต่ถ้าดวงทำนายถึงการสูญเสียเราควรยอมรับหรือต่อสู้เพื่อกู้คืนหลักแบ่งปันความเห็นค่ะ องค์คุณในคอมเมนต์ ราศีมังกร ลัคนา และสัปดาห์นี้คุณจะได้ลาภด้วยความตื่นเต้นแต่สงบใจเพื่อรักษาไว้ได้ทุกอย่างพบเห็นอะไรก็ตั้งข้อสงสัย หรือมองเป็นโอกาสเสี่ยงโชคสำหรับความสนุกเช่นการเล่นเกมเล็กน้อยแต่เหมาะเฉพาะเพื่อความบันเทิงเท่านั้นความสำเร็จมาจากการเรียนรู้หรือหาความรู้ใหม่เช่นการเข้าคอร์สอบรมเพื่อพัฒนาตนเองอย่าตามใจจนเสียหายหรือไม่ฟังคำเตือนหลีกเลี่ยงการแสดงความกล้าหาญเกินเหตุการสอบแข่งขันมีหวังได้มากและเจรจาจะสำเร็จแต่ต้องอดทนและนี่คือจุดที่หลายคนมักพลาดการรักษาสมดุลระหว่างการเสี่ยงและความปลอดภัย แต่ถ้ามันนำมาซึ่งความตื่นเต้นเราควรเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนล่ะลองอภิปรายในคอมเมนต์สิ ราศีกุม ลัคนา และสัปดาห์นี้คุณมีอิสระทำอะไรก็ได้แต่ดาวพฤหัส ในเรือนอริมักนำมาซึ่งความสนุกสนานแต่เสียเงินฟุ่มเฟือยเช่นการท่องเที่ยวที่ใช้เงินมากเกินไปและมีผลเสียตามมาเช่นการติดหนี้จากการใช้จ่ายจัดการทำตามใจอาจละเมิดกฎสังคม เช่นการขับรถเร็วเกินกำหนดจะมีเด็กๆขอฝึกงานหรือช่วยงานแต่เรื่องรักอาจไม่มีความสุขและนี่คือส่วนที่หลายคนมักไม่ใส่ใจการควบคุมพฤติกรรมเพื่อหลีกเลี่ยงผลเสียแต่ถ้าดวงชะตาให้อิสระเราควรใช้ให้เป็นประโยชน์หรือเป็นต้นเหตุของความล้มเหลวหลักแบ่งปันมุมมองของคุณในคอม เมนต์ ราศีมีน ลัคนา และสัปดาห์นี้คุณอาจพลาดเรื่องเงินอย่างน่าเสียดายการเงินไม่มั่นคงและท้อถอย ในการทำมาหากินบริวารซื่อสัตย์จะเจริญรุ่งเรืองแต่คุณอาจไม่มีงานให้เขาการเสี่ยงโชคยังยากหลีกเลี่ยงการลงทุนหนักอาจสูญเสียทรัพย์สินเช่นที่ดินหรือบ้านที่ซื้อเพื่อกำไรสติปัญญาจะเสื่อมระวังมิจฉาชีพหลอกลวงเช่นการถูกหลอกขายทรัพย์และนี่คือจุดที่หลายคนมักพลาดการรักษาความตื่นตัวทางการเงินแต่ถ้าดวงทำนายถึงการสูญเสียเรา